ก็ใครที่อยากได้แฟนฝรั่งแฟนต่างชาติเนี่ย ให้ทำห้าข้อนี้ สิ่ง ห้า ข้อที่ลิซ่าพูดไป apply หมดกับผู้หญิงไทย ผู้ชายไทย เพศที่ สาม ก่อนที่เราจะให้คนอื่นมารักตัวเรา เราต้องรักตัวเองให้มาก ๆ การที่เรามี ห้า ข้อเนี้ยสำคัญที่สุด วิ่งติดตามเต็มไปหมด ผู้ชายจะชอบนะคะ ฝรั่งเนี่ยจะชอบมาก ทีนี้เนี่ยฝรั่งมีหลายประเภท ก่อนที่เราจะจริงใจกับเขา ดูก่อนว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่า สมองเรามันจะซึมซับ เขาเรียกว่า law of attraction อย่าไปให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเขาไปเลย เราจะรู้เลยว่ามันจะมี green flag หรือ red flag ยังไง ถ้าเราไม่สนใจเขาอะเรา say no ไปเลย รู้จักเลือกผู้ชายฝรั่ง รู้จักเลือกผู้หญิงฝรั่ง สวัสดีค่ะ ก็พบกับนิซ่าอีกแล้วเนาะ ก็เพิ่งไปซื้อของมานะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ห้า ข้อหลักๆนะคะ ก็ใครที่อยากได้แฟนฝรั่งแฟนต่างชาติเนี่ย ให้ทำห้าข้อนี้ นิซ่าจะมาพูดเผยเคล็ดลับ เดี๋ยวนิซ่าขอสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะคะ อากาศเริ่มค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ตอนนี้เป็นเข้าช่วงซัมเมอร์แล้ว ก็ซื้อ Starbucks มากิน สระผมนะคะ นิซ่าสระผมยังไม่ได้เป่าผม <laughs> ธรรมชาติมาก คือให้มันแห้งเองแล้วก็ยังไม่ได้หวีเลย เพิ่งออกรีบออกมาข้างนอกนะคะ มาทำธุระ ก็ แล้วก็จะมี hand sanitizer นะคะ นิซ่าเป็นคนที่ติด hand sanitizer นะคะ เราต้องสะอาดไว้ก่อน เพราะทุกที่มี germs จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับ my own experience นะคะ ก็คือประสบการณ์โดยตรงของตัวนิซ่าเอง นิซ่าคิดว่าการที่เรามี ห้า ข้อนี้สำคัญที่สุด ก็คือข้อแรก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในในโลกนี้นะคะ ภาษาเราจะต้องไม่ถึงต้องเก่งเวอร์ แต่ว่าให้ได้บ้าง พอสื่อสารพอรู้เรื่องนะคะ พยายามฝึกภาษาให้ให้ได้สำหรับคนที่ไม่อยู่ตามพื้นที่ที่ไม่ค่อยมี access เข้าเหมือนกับการเรียนภาษา ให้ทุกคนพยายามดูหนังฝรั่ง พยายามตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ เปิด Google ได้เลย แล้วก็พยายามอ่านหนังสือฝรั่ง อ่านหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ คือภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่คนชาวยุโรปส่วนมากหรือคนอเมริกันส่วนมากเนี่ยใช้กัน แล้วทีนี้สมมติคนขนาดคนเป็นคนอิตาเลียน คนเยอรมัน คนอาจจะเป็นสเปคบางคนอยากมีสเปคเป็นคนรัสเซีย คนเยอรมันอะไรก็ว่ากันไป ภาษาอังกฤษคือภาษากลางที่เขาสามารถที่ทั่วโลก คนทุกคนทั่วโลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้หมด ไม่ว่าจะจะมาจากประเทศอะไร ทีนี้การที่เราได้ภาษาเนี่ย มันจะเป็น advantage ให้ตัวเราเอง มันจะทำให้เราเนี่ยเอ่ออีกฝ่ายเขาจะประทับใจ เขาจะสื่อสารกับเรารู้เรื่องนะคะ คืออย่างที่ซ่าพูด เราไม่ต้องภาษาไม่ต้องเป๊ะเวอร์ แต่ขอให้ได้บ้างนะคะ นี่คือข้อแรก พยายามดู Netflix ของฝรั่งนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วพยายามสื่อสาร สมมติคนที่อยู่ตามจังหวัดที่สมมติอยู่ประเทศไทยนะ คนที่อยู่ ตามจังหวัดที่มี tourist เยอะๆนะคะ ที่มีคนต่างชาติ คนนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่เป็นคนต่างชาติเยอะ พยายามสื่อสารกับเขา พยายามพูดคุย แล้วมันจะซึมซับไปเอง เราจะได้ภาษาจากเขา ภาษาที่ไม่ต้อง formal มันจะเป็นภาษาที่ informal มาก แล้วชีวิตประจำวันของที่อเมริกาหรือต่างประเทศเนี่ย เขาจะใช้เป็น informal กันทั้งนั้นนะคะ นอกจากภาษาภาษา formal คือภาษาราชการไม่ค่อยใช้กัน ก็คือเป็นภาษาบ้านๆนะคะ จะใช้กัน แล้วทีนี้การที่เราได้สื่อสารกับฝรั่งโดยตรงเลยเนี่ย มันจะทำให้เราได้คำศัพท์จากเขาได้ไม่ใช่ได้แค่คำศัพท์นะ จะได้สำเนียงกับเขาจากเขาเลย เราจะได้การอ่า spelling จะได้ pronunciation จากเขา เราจะรู้ว่าคำไหนคำไหนอ่ะ pronounce ยังไง แล้วสำหรับคนที่มีโอกาสเรียนคอร์สนะคะนิซ่าอยากให้ take course นะคะ แล้วฝึกภาษาอังกฤษทุกวัน คำศัพท์วันละห้าคำก็ยังดี ซึมซับไปทุกวัน การอ่านหนังสือวันละ chapter นะคะ วันละบทก่อนนอนนะคะ แล้วคำไหนไม่รู้เนี่ยเราก็ Google เลย ทำอย่างนี้ เชื่อไหมภายในระยะเวลา หก เดือนนิซ่าให้เลย หก เดือน three way the most effective ของการเรียนภาษาอังกฤษคือ หนึ่ง ดูหนังฝรั่ง สอง อ่านหนังสือเป็นภาษาอังกฤษ เป็นหนังสือนิยายหนังสืออะไรก็ได้ แล้วก็ สาม พูดคุยกับคนต่างชาติโดยตรง แล้วมันจะทำให้เราได้ภาษาเร็วขึ้น อาจจะเร็วกว่าคนที่ไปเรียนก็ได้ คือ grammar ไวยากรณ์ของเราไม่ต้องเป๊ะเวอร์ก็ได้ เรามาเรียนเรามาฝึกเราเอาได้ แต่เขาจะใช้เน้นการพูดการฟังสำหรับคนที่อยู่ตามเกาะสมุยหรือเอ่อจังหวัดทางภาคใต้หรือชลบุรีอะไรเงี้ย ทางภาคเหนือก็ได้ค่ะที่อย่างทางภาคเหนือมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ พยายามนะคะ ไปทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้ อย่างเช่นร้านอาหาร อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างอะไรก็ได้ ถ้าครั้งแรกมันอาจจะเขินๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่นิซ่าคิดว่าการที่เราพูดคุยกับเขาทุกวันทุกวันน่ะ ภาษาเราจะซึมซับได้เป๊ะเวอร์เลยนิซ่าเคยเจอคนคนหนึ่งนะคะ ที่ประเทศไทยอยู่ทางเกาะทางภาคใต้นะเกาะพะงันนิซ่าถามเขาว่าเขาไปเรียนภาษามาจากไหนทำไมภาษาเขาเก่งจังเลย เขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียนที่ไหนเลย เขาไม่ได้ไปเรียนเลยนะ ไม่ได้เสียเงินเรียนเลย เขาคุยกับคนต่างชาติทุกวันทุกคน แล้วภาษาเขาเป๊ะมาก แล้วแบบว่าสำเนียงก็ได้ คืออาจจะไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นิซ่าเขาสื่อสารรู้เรื่องทุกคำเลยนิซ่าเคยได้ยินเขาพูดภาษาอังกฤษ แล้วนิซ่าคิดว่าการที่เราได้คุยได้พูดมีโอกาสได้พูดได้คุยทุกวันน่ะ มันทำให้เราพัฒนาตัวเองในเรื่องภาษานี้ได้มากขึ้น นั่นก็คือข้อแรกก็คือเรื่องภาษาเลย ข้อที่สองเป็นจุดสนใจให้ฝรั่ง เราต้องดูแลตัวเอง รูปร่างหน้าตานี่ทราบว่าไม่สำคัญ ดูแลตัวเองในที่นี้หมายถึงว่า มันสำคัญที่เราดูแลตัวเองคือ mentally และ physically ก็คือดูแลสภาพจิตใจตัวเองนะคะ ดูแลร่างกายของตัวเองให้สะอาด ความสะอาดสะอ้านในตัวเอง และอย่าหมักหมม อย่าเป็นคนสกปรก บางทีถ้าแต่งหน้าได้ก็โอ้แต่งหน้าแต่งหน้าก็ได้ บางคนไม่ชอบแต่งหน้าก็ไม่ต้องแต่งนะคะ ดูแลตัวเองก็พอให้ผิวพรรณสะอาดสะอ้าน เล็บอะไรเนี่ยให้สะอาดสะอ้านนะคะ เล็บเท้า เล็บมือ คนบางคนมีรังแค มีอะไรก็สระผมบ้างอะไรอะไรเงี้ย ดูแลตัวเองนะคะ ให้สะอาดสะอ้าน มันจะทำให้สง่าราศีของเราดีขึ้น แล้วการที่เราดูแลตัวเองอะ อันนั้นก็คือ Physical นะคะก็คือภายนอก ภายในก็คือการดูแลตัวเองก็คือเหมือนกับว่าทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข เวลาคนเราที่เรามีความสุขอะมันจะแผ่ออร่าออกมา แล้วถ้าเราอยากดึงดูดฝรั่งหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบคนที่ร่าเริง ฝรั่งส่วนมากชอบคนที่ร่าเริง ชอบคนที่ไม่งี่เง่า ความงี่เง่านิสัยเนี่ยคืออันดับที่สามที่ลิซ่าจะกำลังจะพูดถึงคือข้อที่สามแต่มันโยงมากับการดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นทำตัวให้สะอาดสะอ้านนะคะ จริงที่ฝรั่งส่วนมากอาจจะชอบคนผิวแทน ชอบแบบว่าแทนๆมันก็จะมีฝรั่งคนที่เขาไม่ได้สนใจในเรื่องผิวของเราก็มีบางคนนี่ขาวเป็นหยวกกล้วยเลยก็เขาก็ชอบนะคะ มันก็ไม่ได้เสมอไปที่ว่าจะชอบคนผิวแทนลิซ่าเป็นคนผิวแทนตั้งแต่เกิดนะคะ ก็คืออยู่เมืองไทยก็คิดว่าแทนไปเลยก็คือพอมาอยู่ที่นี่ยิ่งแทยิ่งแทนเลย เพราะว่าเปรียบกับผิวพรรณคนที่นี่นะคะสำหรับคนไทยเนี่ยส่วนมากก็จะผิวแทนอยู่แล้วเนาะก็เป็น advantage อย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่เขาจะชอบอ่าผิวของเรา ว่าเออคนนี้ต้องผิวนี้นะผิวนี้อย่างนี้ไม่ใช่ ข้อที่สามสำคัญที่สุดคือนิสัยใจคอ อย่าเป็นคนงี่เง่านะคะ ฝรั่งชอบคนร่าเริงอย่างที่พูดไปเขาเขาชอบคนร่าเริง ไม่งี่เง่า เป็นผู้หญิงที่ independent นะคะ ไม่ขี้หึง คนขี้หึง ไม่เลย no no independent ถ้าเรา independent ให้เวลาเขาให้แบบอย่าไปตัวติดกันตลอดเวลา อย่าไปจู้จี้เธออยู่ไหนทำอะไรอะไรไม่ชอบผู้ชายเอาลิซ่าพูดจริงเลยขนาดเราเราก็ไม่ชอบใช่ไหมแต่ฝรั่งเขาจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะลิซ่ารู้สึกว่าฝรั่งจะจะมีโลกส่วนตัวสูง เขาจะเป็น independent มากคือ growing up เนี่ยในเขาเรียกว่าในสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มี independent มาก คนฝรั่งจะชอบคนที่ independent นะคะ เป็นตัวของตัวเอง เป็นยังไงเราฉายตรงนั้นออกมา เขาไม่ชอบก็ช่างเขาดิ คนฝรั่งมีเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆแสนๆคนนะคะ ผู้ชายหล่อๆนิสัยดีก็มี เราต้อง independent นะคะ เป็นคนที่ร่าเริง เราเป็นตัวตัวเองก็คือเหมือนกับว่า strong woman นะคะ เราต้องเป็น strong woman นะคะทำอะไรด้วยตัวเองให้ได้ เป็น independent strong woman นะคะ อย่าไปเออ ฉันไม่เอา ฉันจะไปกับเธอ เธอทำอย่างนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเป็น หรือไม่ก็แบบจะต้องคอยถามให้เขาทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา หรือไม่ก็จะไปไหนก็ต้องลากเขาไปด้วย หรืออะไรเขาเรียกว่าเราอย่าไป attach เขามาก ก็คืออย่าไปทำตัวติดเขามาก เขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ เราก็ต้องให้เวลาส่วนตัวเขาบ้าง ให้เวลาส่วนตัวของเราบ้าง ให้เขารู้ว่าเราเป็นคนที่มีกิจกรรมนะคะ มีเพื่อนนอก outside of relationship เนี่ย ให้เขารู้ว่าสมมติเขาคบกับเราแล้วเนี่ย ให้เขารู้แล้วเขาเรามีโลกส่วนตัวของเรา และเราก็มีเพื่อนอ่ามี life outside of relationship นะคะ ก็คือมีสังคมให้เราออกไปเที่ยวกับเพื่อนของเราบ้าง ไปทำกิจกรรมนู่นนี่บ้าง ให้เขาไป hang out กับเพื่อนผู้ชายของเขาบ้างนะคะ ให้เขามีเวลาส่วนตัวได้ทำอะไรของเขาบ้าง อย่าไปทำตัวติดแนบกับเขาตลอดเวลา ผู้ชายฝรั่งส่วนมากไม่ชอบนะคะ แล้วถ้าเราร่าเริงเออเป็น independent strong woman เนี่ย โอ้โห วิ่งติดตามเต็มไปหมดผู้ชายจะชอบนะคะ ฝรั่งเนี่ยจะชอบมาก ผู้หญิงไทยเนี่ยส่วนมากก็จะ take care ดีนะคะอันนั้นคือพิเศษอยู่แล้วคือฝรั่งส่วนมากชอบเพราะผู้หญิงฝรั่งไม่ค่อยจะแบบเขาจะไม่ค่อยประนีประนอมคู่ชีวิตหรือไม่ก็เขาจะไม่ค่อยมีอ่า moment ที่อ่อนโยนนะคะสำหรับผู้หญิง smart ที่หาความรู้เข้าตัวอยู่ตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นจุดสนใจด้วยให้กับผู้ชาย ให้เขารู้ว่าเราเป็น strong independent woman นะคะ แต่แต่ก็มีขอบเขตนะก็อย่าไป strong มากไป ถ้าเขาอยากจะ take lead นะคะเราก็ให้เขา take lead ไป ก็เหมือนกับเขาอยากเป็นผู้นำก็ให้เขานำไป เราก็ต้องเป็นผู้นำบ้างในบางครั้งแต่ก็ต้องเท่าเทียมเสมอกันนะคะ อย่าไปตามเขาตลอดเวลา อย่าให้เขาอย่าอย่าเป็นอ่า dependable มากเกินไปกับตัวผู้ชายอะค่ะ อย่าไปขอเงิน อย่าไปอะไรกับเขามากนะคะ อย่าไปเหมือนกับเออเธอจ่ายสิฉันอยากได้อันนี้อยากได้นั้นเขาจะซื้ออะไรทุกคนใช่ไหมเขาจะซื้ออะไรเขาซื้อให้เรา เราไม่ต้องไปถามเขาเราไม่ต้องไปบอกเขาฉันอยากได้นี่ได้นั่น อย่าทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนเห็นแก่เงินนะคะ อย่าไปเห็นแก่ได้เห็นแก่เงิน เราต้อง give บ้าง อย่าไปเป็น taker อย่างเดียว อันนั้นก็คือมันจะเป็นไม่ใช่ impression ที่ดีอะค่ะ เขาก็จะเริ่มห่างออกไปเนาะ ก็อาจจะ เออเขาอาจจะกลับมาคิดว่าเออทำไมผู้หญิงคนนี้ เออเอาแต่จะได้หรือไม่ก็อยากจะได้เงินของเรา อยากจะให้เราซื้อนู่นซื้อนี่ให้แต่ไม่ give เลยลิซ่าเชื่อว่าถ้ามีสามสิ่งนี้เนี่ยก็คือนำไปแล้วอะข้อที่สี่อันนี้มีสองกรณีนะคะสำหรับข้อที่สี่เราต้องรู้จักเลือกมีสองกรณีก็คือ กรณีคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสพบเจอฝรั่ง มีกรณีที่สองก็คือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ แล้วจะไปที่ไหนที่จะมีฝรั่งเยอะๆ ให้เรารู้จักเลือกคบฝรั่งและ raise standard ของเราให้ high คือไปในที่ที่มีฝรั่ง ให้เรารู้จักเลือก ให้เราเซตไว้เลย อย่าไป settle for bare minimum นะคะ เราต้องรู้จักเห็นคุณค่าของตัวเอง ข้อ สี่ คือรู้จักเลือกนะ รู้จักเลือกผู้ชายฝรั่ง รู้จักเลือกผู้หญิงฝรั่ง อันนี้คือได้ทุกทุกเพศ ทีนี้เนี่ยฝรั่งมีหลายประเภท แล้วอย่าบางคนก็คิดว่านะ เออ คนนี้ฝรั่งดูดี โอเค เดี๋ยวเราคบกัน เราต้องรู้เลยว่าตัวเองอยากได้อะไรในตัวฝรั่ง ผู้ชายฝรั่งคนนั้นเราเราเราเขียนไว้เลย เราจินจินตนาการไว้เลย law of attraction มาเลยนะคะตอนนี้ เราให้เรา manifest ทุกวัน เราอยากได้ฝรั่ง อยากคบฝรั่ง อยากแต่งงานกับฝรั่งแบบไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงทำงานฐานะอะไร คิดไว้เลย แล้วนิสัยอันดับหนึ่ง ให้เรารู้ว่าเราอยากได้อะไร ไม่ใช่ใครเขาเข้ามา สมมุติเราไปนั่งจิบไวน์อะไรอยู่ที่บาร์หรือไปไปเจอฝรั่ง out of the blue คือฝรั่งเดินมาหาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขามาขอเบอร์ขออะไรเรา ถ้าเราไม่สนใจเขาอะเรา say no ไปเลยเพราะฝรั่งไม่ได้ดีทุกคน บางคนก็มีครอบครัวอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะแบบ dangerous ก็มีเหมือนกับว่าเขาเข้ามาเขาไม่ได้มี intention ที่ดีกับเรา เข้ามาเพื่อจะหวังในตัวเรามากกว่านั้นก็มีเยอะที่จะ sleep กับเราก็มี ทีนี้ให้ดูใจให้เรารู้จักเลือกว่า อ่าฝรั่งคนนี้เป็นไง ให้ไปเดทกับเขาก่อน อย่าเพิ่ง sleep กับเขานะคะ ให้อย่าเพิ่งนอนกับเขา อย่าเพิ่งตัดสินใจไป ไกลๆกว่านั้นให้เรารู้จักเขาดีพอ ผู้ชายคนนี้ safe หรือเปล่า เขามีโรคอะไรหรือเปล่า หรืออะไรให้เขาเหมือนกับว่าต้องถ้าจะมีอะไรกันก็ใส่ถุงยางอนามัยนะคะ หรือไม่ก็ต้อง protect ให้ดี เพราะว่าก่อนที่เขามาจะเจอกับมาเจอกับเราเราก็ต้องคิดไว้แล้วว่าเออเขาไปเจอใครมาบ้างไปนอนกับใครมาบ้างเราต้องคิดข้อที่สองก็คือว่าเขามีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้เนี่ยคือเราจะไม่รู้หรอก ถ้าเราถามเขาบางคนเขาก็อาจจะ lie กับเราได้ เขาอยู่ทางบ้านเขาว่ามีใครอยู่รอเขาอยู่เราก็ไม่รู้ ทีนี้ นี่คือจุดจุดเริ่มต้น อย่าเพิ่งไปอะไรกับเขา ให้ผ่านไปสักห้าหกเดทให้เรารู้จักเขาพอระดับหนึ่งก่อน แล้วค่อย step up ไปอีกเลเวลหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่จะแต่งงานนะเขาสมมติอ่าดูใจกันมาแล้วสักพักหนึ่งอ่าโอเค ทุกอย่างลงตัวไปได้ดี ให้เรารู้ก่อนว่าทางบ้านเขาเป็นยังไงบ้าง รู้ว่าเขาอยู่ยังไง กินยังไง ทางที่ดี ถ้าเขาชวนไปเที่ยวเราก็พยายามไปเที่ยวที่บ้านเขา ให้เรารู้ว่าเขาโสดจริงนะ เขาเป็นยังไงทางบ้านเขาอะไม่ใช่แต่งงานนะเขาไปอยู่เขาเลยโดนเขาหลอก มันมีหลายกรณีคนไทยที่โดนแต่งงานแล้วก็โดนหลอกไปที่ประเทศแล้วไปลำบากมันก็มีเยอะ ให้ทุกคน smart นะคะ กับการเดทฝรั่ง ทีนี้ฝรั่งดีก็มีเยอะ คนที่เขาจะมาหวังในตัวเรามันก็มีเยอะ ทีนี้อยากให้ทุกคนระวังนะคะ ระวังให้มาก ๆ การที่เราจะเลือกฝรั่งให้ดีอะ ให้เขารับในตัวเราได้ ให้เขารับในครอบครัวของเราได้ ถ้าสมมติเรามีลูกติดหรือฐานะทางบ้านของเราเป็นยังไงอ่า background ของเราเป็นยังไง ให้เขายอมรับในตัวเราให้ได้ ก่อน ถ้าผู้ชายคนนั้นยอมรับในตัวเราและครอบครัวของเราได้ คนนั้นคือคนที่น่าคบที่สุดลิซ่าคิดว่าผู้ผู้หญิงไทยส่วนมากที่ตัวลิซ่าก็ชอบ ชอบให้ผู้ชาย take care แบบว่าเออไปนู่นไปนี่ให้ spoil เรา แต่เราก็อยากอย่างที่ลิซ่าพูดอย่าไปทำตัวว่าเราจะต้องเราอยากได้เงินของเขาหรืออะไรเงี้ยก็ฝรั่งไม่ใช่รวยทุกคน คนที่มีฐานะปานกลางก็มีคนที่เออมหาเศรษฐีก็มีคนที่รวยก็มีอย่าไปหวังแต่ได้กับเขานะคะ ฝรั่งเขาจะชอบคนจริงใจมากๆ แล้วก็กลับไปที่นิสัยอ่านิสัยยังไม่ได้พูดครบก็คือเราต้องต้องจริงใจกับเขาก่อนที่เราจะจริงใจกับเขาดูก่อนว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่า อย่าไปให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขาไปเลย อย่าไปให้ your heart กับเขาไปเลย อย่าไปให้หัวใจทั้งดวงกับเขาไปนะคะ นี่ก็คือการเลือกฝรั่งที่ดีนะคะว่าเขาพูดคุยกับเราเขานิสัยเขาเป็นยังไง การที่เราไปเดทกับเขาอะมันเราเราพูดคุยกับเขาสักพักหนึ่งอะเราจะรู้เลยว่ามันจะมี green flag หรือ red flag ยังไง green flag ก็คือว่าข้อดีๆของเขา red flag ก็คือข้อไม่เริ่มดีแล้วอะพูดอ่าพูดจาอย่างนี้อย่างนี้ พูดอย่างนี้ conversation อย่างนี้ทำตัวอย่างนี้ก็จะจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนนะคะ สัญญาณ green หรือ red หรือสัญญาณไฟเขียวหรือไฟแดงลิซ่าเชื่อว่าทุกคนมี sense นะคะ มี trust your gut นะคะ ก็คือ สัญชาตญาณของเรามันจะบอกคนไหนเป็นยังไง อ่า ให้เชื่อสัญชาตญาณของเรา แล้วสุดท้ายเลยข้อที่ห้า อ่า ข้อที่ห้าเลย พยายามไปในที่ที่มีฝรั่ง ลิซ่าเชื่อว่ามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่นิดหนึ่งที่อาจจะอาจจะอยู่ในชนบทอยู่ในไกลจากเมืองจากอะไร แต่ฝรั่งเขาก็ไปเจอเราเอง ก็คือพรหมลิขิตลิซ่าคิดอย่างนี้ แต่ข้อที่ห้าสำคัญมากๆ ก็คือไปในที่ที่มีฝรั่งตามสเปคของเรา ไม่ต้องตามสเปคก็ได้ อ่าสำหรับคนที่อยู่ประเทศเมืองนอกอยู่แล้ว ก็จะฝรั่งก็จะเยอะแยะนะคะ แล้วก็ก็จะไปก็จะมีฝรั่งที่มีหลายประเภทคือพวกที่ออกกำลังกาย พวกที่ดื่ม พวกที่ชอบไป outdoor เราก็จะไปสมมติฝรั่งลิซ่าเนี่ยชอบผู้ชาย outdoor ชอบผู้ชายที่อยู่ในการงานเดียวกันนะคะ แบบประเภทงานคล้ายๆกัน เราก็จะไปเราเห็นเขาเราก็ยิ้มให้เขานะคะ อย่าไปทำตัวแบบว่าอย่าอู้ฉันสวยฉันยิ้มหรอกอะไรเงี้ยฉันจะเดินเชิดไปอะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้น ถ้าเรารู้ว่าเราสนใจใครเป็นพิเศษ ให้เราไปในที่ที่นั้นถึงเขาจะมีคลับอ่ามีบาร์ถ้าชอบผู้ชาย drink สำหรับสาย drink ลิซ่าก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะผู้ชายพวกนี้เขาจะมีผู้ชายที่ไปตามอ่าพวก drink เนี่ยเขาจะติดติดเหล้าติดอะไรลิซ่าไม่ไม่แนะนำเลยให้ไปหาผู้ชายในบาร์หรืออะไรลิซ่าคิดว่าผู้ชายพวกนี้เขาจะ drink ตลอด drink ประจำเราอยากได้คนที่ชอบไปบาร์ประจำหรอ เราอยากได้แฟนได้สามีได้ภรรยาที่ชอบไปบาร์ประจำหรอ เพราะเขาจะไปบ่อยๆ ก็คือเราจะ attract ตรงนั้นเข้ามานะคะ เราจะชอบเหรอผู้ชายส่วนมากอาจจะไปดื่มไป drink เพราะเขามีเรื่องมีอะไรปวดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมมี problem ในชีวิตมีปัญหาในชีวิตอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อนี้ก็คือ เราสมมุติเรา attract เราอยากได้ผู้ชายออกกำลังกายเราก็ไปจิมนะคะ ไปจิมเห็นผู้ชายหล่อๆเขาเดินผ่านเราเราก็ยิ้มให้เขาสิ แล้วก็พยายาม make a conversation กับเขาสิมันหาข้อคุยได้เยอะทุกคนพยายามคุย engage the conversation กับเขานะคะสำหรับผู้ชายผู้หญิงที่ชอบผู้ชายประเภทไหนก็ให้ไปที่ที่นั้นที่เราชอบทำสิ่งที่เราชอบทำในชีวิตอะเราก็จะไปดึงดูดผู้ชายพวกนั้นอะเข้ามา แล้วสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยลิซ่าแนะนำเลยลิซ่าคิดว่าผู้ชายฝรั่งดีๆอะลิซ่าคิดว่าเขาจะอยู่ตามภาคใต้และภาคเหนือ พวกที่ฝรั่งที่อยู่ตามภาคเหนือ เขาจะชอบไปเก็บภาพเก็บอะไรอย่าไปเล่นกับช้างไป Elephant Sanctuary นะคะ หรือก็เชียงรายหรือเปล่าหรือเชียงใหม่ลิซ่าไม่ค่อยไม่แน่ใจ ฝรั่งพวกนั้นคือเที่ยวจริง เที่ยวมามาเมืองไทยนี่มันเที่ยวจริงๆ คือพวกนั้นเขาจะชอบมาเก็บประสบการณ์ชีวิตนะคะ พวกที่ไปเชียงใหม่ไปภาคเหนือ ภาคกลางก็มีตามกรุงเทพแต่ลิซ่าคิดว่าทุกคนควรระวัง ภาคใต้ก็มีเยอะมากสำหรับผู้ชายอ่า tourist นะคะ ก็คือต่างคนคนต่างชาติภาคใต้เยอะมาก คนฝรั่งเนี่ยจะชอบน้ำทะเล เพราะอเมริกามันไม่ค่อยมีน้ำทะเล แล้วก็มันก็มีแต่มันยังไม่ค่อยสวยมาก มันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ นี่เขาก็ชอบไปกินอาหารซีฟู้ดไปอะไรนะคะ ไป relax นะคะ ให้แนะนำเลยให้ ไปภาคใต้บ่อยๆ ไปที่ที่มีนักท่องเที่ยวฝรั่งอะที่ไหน name เลยทุกคนก็รู้อยู่ อยู่เมืองไทยก็จะรู้นะคะ ว่าที่ไหนจะมีฝรั่งเยอะ แล้วฝรั่งแต่ละประเภทอะนิซ่าคิดว่าฝรั่งที่มี quality ดีๆอะเขาจะอยู่ตามภาคใต้และภาคเหนือ อันนี้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ คอมเมนต์ได้เลยนะ เอ่อแล้วก็นิซ่าคิดว่าพวกนั้นนะเขาไปเที่ยวจริงๆกรุงเทพก็อาจจะมีเพราะทุกคนก็ต้องไป land ที่กรุงเทพอยู่แล้วปะตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยเออให้ให้ไปในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ ไปในการหาฝรั่งเพราะเราจะดึงดูดทุกคนรู้ว่าที่ไม่เหมาะคือที่ไหนในประเทศไทย ฝรั่งพวกนั้นน่ะ ทุกคนไม่ต้องเข้าไปเลยนะ อยากให้ทุกคนหาฝรั่งหาแฟนฝรั่งที่มี quality ดีๆ เขาจะมาส่งผลกระทบให้แต่ให้กับชีวิตคุณ ให้หาฝรั่งที่ตัวเองอยากได้ อยากได้ประเภทไหนนะคะ ผู้ชายสุขุมอ่าฝรั่งสุขุม ฝรั่งที่เขาไม่ sleep around อ่ะ มันก็จะอยู่ในสถานที่ที่ที่นิซาบอก แต่ก็จะไม่ทุกคนนิซานิซาถึงบอกว่าให้เรียนรู้อ่าให้เรียนรู้กันและกันไปก่อน ก่อนที่จะไปอีกระดับหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งนะ hold hand ได้ kiss ได้ แต่มากกว่านั้นนิซ่าอยากให้ทุกคนเรียนรู้ในตัวฝรั่งคนนั้นก่อน ให้เขาเรียนรู้ในตัวเรา ให้เขายอมรับเราได้ เราถึงจะมอบใจให้เขา อย่าเพิ่งมอบใจให้ใคร จนกว่าเราจะได้แต่งงานกับเขา มีครอบครัวกับเขา เห็นบ้านเขาที่ประเทศของเขา เห็นชีวิตการเป็นอยู่ของเขา และทำตัวเองให้มีคุณค่า นี่คือบทสรุปนะคะ บทสรุปก็คือสิ่ง ห้า ข้อที่นิซ่าพูดไป apply หมดกับผู้หญิงไทย ผู้ชายไทย เพศที่ สาม apply ทุก gender แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทำตัวให้มีคุณค่า ดูแลตัวเอง ผมจุดจุดเท้าเนี่ยให้เป็นคนที่สะอาดสะอ้าน พยายามเรียนภาษา รู้ภาษาไว้ มันจะทำให้เราอะรู้ทันเขา การที่เรารู้ภาษา มันจะทำให้เรารู้ทันเขาอ่าเข้าใจเขามากขึ้น เขาจะเข้าใจเรามากขึ้น มันจะทำให้เรามาทำให้ advanced relationship ไปได้ไกลขึ้น เร็วขึ้น เพราะเราการสื่อสารมันสำคัญมากทุกคน ไม่ต้องเก่งเวอร์ คือพอพอรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามันจะเรียนเรียนรู้ไปได้เอง เป็น independent strong man strong woman นะคะ อย่า depend กับเขามาก อย่า attach เขามาก เธอไปไหนฉันไปด้วยสิ เธออยู่ไหน อย่าไปโทรจี้ตาม ฝรั่งไม่ชอบคนขี้หึง ไม่ชอบคนที่ขี้หึง ไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิก เราเองก็เราเราก็ไม่ชอบนะคะ ถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนเราคนขี้หึงจู้จี้จุกจิก เราก็ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ไปในที่ที่มีฝรั่ง quality ที่เราอยากได้ ฝรั่งประเภทที่เราอยากได้นะคะ เราอยากได้ประเภทไหน อยากฝรั่งเดทได้ฝรั่งที่เขาชอบทำกิจกรรมอะไรที่เขาเป็น adventurous หรืออะไร แล้วก็ไปในที่ที่นั้น ทุกคนรู้รู้อยู่แล้วในประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีฝรั่งเยอะแยะมากมาย ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องไปที่ไหน ที่นิซ่าแนะนำก็คือทางภาคเหนือนะคะ ฝรั่งเยอะมาก ฝรั่งที่ quality quality เขาดีๆอะที่แบบไปที่ไปเมืองไทยเพื่อไปเที่ยวจริงๆ ความรู้หาประสบการณ์ไป relax จริงๆอะไม่ได้นะ อย่างว่าแล้วก็ตามภาคใต้นะคะ ก็จะมีฝรั่งหลายจากหลายประเทศจะชอบประเทศอะไรก็ ไปคุยกับเขาแล้วก็อย่าหยิ่งบางคนสวยบางคนหล่อเยอะแบบยิ้มค่ะ ยิ้มกว้างๆ แล้วพยายาม engage conversation กับคนที่คุณสนใจ ฝรั่งที่คุณสนใจ พยายามยิ้มนะคะ แล้วดูด้วยเขามีแหวนหรือเปล่านะคะ แหวนข้างซ้ายนิ้วนางข้างซ้ายแต่บางคนเขาอาจถอดออก เพราะเขาอยาก you know อยาก have fun อะไรเงี้ยเราก็ต้อง be careful นะคะ ระวังตัวเอง ฝรั่งที่เขาคิดไม่ดีกับเรามันก็มี แล้วเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่าไปมอบใจให้เขาไปเลย ห้ามเด็ดขาด อย่าไปมี feeling มี feeling กับเขาได้ แต่อย่าไปเพิ่ง I love you เลยห้ามนะคะ ให้รอจนกว่าจะ serious จริง ๆ จนได้แต่งเขาขอแต่งงานหรืออะไร จนถึงตอนนั้นเขาก่อนจะแต่งงานนะเขาก็ต้องรู้ด้วยทางเขาอยู่ยังไง บ้านเขาเป็นยังไง เขามีครอบครัวมาก่อนหรือเปล่า หรือหรือเขาเป็นยังไงในบ้านเราไม่รู้เลยเราต้องไปเที่ยวบ้านเขาก่อนนะคะก่อนที่จะแต่งงานเขาหรืออะไร ไม่งั้นมันจะมีผลตามมานะคะ นี่ก็คือ ห้า ข้อสรุปสรุปง่ายๆนะคะ ให้ทุกคน follow นะคะสำหรับใครที่อยากมีแฟนฝรั่ง มีอ่า boyfriend มีสามีฝรั่ง หรือมีคนรักเป็นคนต่างชาตินะคะ ก็ good luck นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทำอะไรมีสติมากๆนะคะ นึกถึงตัวเอง รักตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะให้คนอื่นมารักตัวเรา เราต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ ดูแลตัวเอง take care ตัวเอง รักตัวเอง กอดตัวเองทุกวันตื่นเช้ามา พูดในกระจก ฉันสวย ฉันหล่อ อ่ะว่าไป ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันรวย ฉันทำอะไรก็ได้ ฉัน independent มาก ฉันทำอะไรก็ ฉันเป็นคนเก่งนะ ฉันเอาอยู่ในทุกๆอย่าง พูดกับตัวเองอ่ะ มันจะสมองเรามันจะซึมซับ เขาเรียกว่า law of attraction แล้วมันก็จะ attract นะคะ พอเราคิดอย่างนี้ เราเชื่อแบบนี้ในตัวเรานะคะ สมองอ่ะสั่งการให้เราทำอะไร แล้วสมองเนี่ยเป็นเครื่องสั่งการ เป็นจุดศูนย์ศูนย์กลางที่สั่งสั่งงานในตัวร่างร่างกายของเราให้ทำนู่นทำนี่ แล้วมันจะการที่เราทำอะไรทุกวันมันจะเป็น habit นะคะ เป็น habit ก็คือการกระทำแล้วมันจะเป็นสันดานและนิสัยต่อไปนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ตามที่เราคิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นมาก่อนนอนหรือก่อนเข้านอนต้องพูดกับตัวเองในกระจกนะ มันสมองเราก็จะสั่งการแล้วก็พูดเอาเล่าไปเลยพูดเสียงพูดเสียงเปล่งเสียงออกมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน ห้า ข้อก่อนเดี๋ยวนี้ซ่ามาพูดใหม่นะคะใน part ทูนะคะ ก็คืออันนี้เป็น part หนึ่งนะคะ ก็คือพูดสรุปๆก่อนใน ห้า ข้อสำคัญสำคัญคืออะไร เดี๋ยวนี้ซ่าจะพูดต่อ ก็คือใครมีประสบการณ์อะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้ในในนิซ่าอยากอ่าน ใครที่อยากจะดูคลิปอะไร หรือใครที่มีประสบการณ์อะไรในการเดทฝรั่งสามารถพูดคุยกับนิซ่าได้นะคะสำหรับคอมเมนต์ข้างใต้เลยนิซ่าอ่านทุกเมนต์ขอบคุณมากนะคะ ใครที่ support ช่องนี้อยู่นะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิซ่าก็ลาไปก่อนนะคะ ขอขอให้ทุกคนโชคดี และรักตัวเองมากๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย